ยอดรับยอดจ่ายมาแล้วครับพี่น้องครับเดือนเมษายน 2566 ครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ เป็นการรายงานสมาชิกที่เสียชีวิต ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มีนาคมที่สมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์นะครับ เดือนนี้นะครับ เมษายน 66 ยอดหักเงินต่อ1ผู้เสียชีวิตเท่ากับ 41 สตางค์นะครับ สมาชิกของเราตอนนี้มี 1,334,130 คน เดือนนี้หัก 365 บาท 72 สตางค์ เพราะว่าสมาชิกเราเสียชีวิต 892 รายครับ ซึ่งเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับโดยประมาณอยู่ที่ 546,993 บาท 30 สตางค์ครับ พี่น้องครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดือนนี้นะครับ ยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อ1ผู้เสียชีวิตเท่ากับ 41 สตางค์ แล้วก็หักจากสมาชิก 1,334,130 คน หัก ในวันที่ 12 เมษายน 2566 นะครับจำนวนเงิน 365 บาท 72 สตางค์ เพราะว่ามีสมาชิกที่เสียชีวิต 892 ราย แล้วก็ทายาทก็จะได้รับเงินสงเคราะห์โดยประมาณนะครับอยู่ที่ 546,993 บาท 30 สตางค์จึงแจ้งพี่น้องอสสอสมสมาชิกฌกสอสมทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องครับแล้วก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่ดีๆและก็เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ